รอยสักเสือเผนนี่จะช่วยปกป้องคุ้มครองเองให้อยู่รอดปลอดภัยจากคมมีดคมดาบแต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้เองคิดชั่วทำชั่วรอยสักเสือเผนเนี่ก็ <üst ande. S 1> จะไม่ปกป้องคุ้มครองเองต่อไปมาไอสัตว์ ถ้าออกไปบินธบาทเจอโยมคนนี้มันนอนเจ็บอยู่แถวกุฏิิเรานำว่านเนี่ยมันจะช่วยรักษาได้จริงๆหรอครับคุณพันสองพี่ไปสู้กับหุ่นใช่ไหมนั่นมันหุ่นพยนต์ที่ถอดหัวกระไส้ลอยไปลอยมาเอ้ยนั่นมันแสงกระสือสองฝาแหวนันแ,แ,แล้วคุณเป็นใครผมเป็นครูสอนเด็กปถมนะครับครูถ้ววครูถ้่วครูถ้่วกูต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่มาทำเพื่อนของกูจนเป็นแบบนี้ กูไม่ต้องกลัวครับเรื่องกอปรีผมถนัดครับพอดีว่าผมกําลังจะละลายพฤติกรรมตัวเองให้เป็นแบบนักเลงอะไรแบบนี้ช่วยดูให้ทีนะครับแม่ครับอย่าเข้ามาด้วยเข้ามาเดี๋ยวคนนี้ตายไ้วยฮะมองหน้าฮะขั่เขาดีไหมดูนั่นนี่โคตรเหมือนไอ้ชีต้าเลยว่ะมึงไปหาตีนให้กูสักห้าหกตีนได้ไหมถ้ามึงทาได้นะเอามึงเข้าแก๊ ทรแเจ้าตำรวจตุดวนี้เลยคุณตำรวจผมก็จะให้มาดูงานผมคุณเล่นใหญ่ไปไหมครับลี่งมออกมานี่คุณชูบวยไอ้สัตว์ไหนเดี๋ยวดูวันนี้ใครอยากดูมวยคุณได้เห็นน่อุ้ยเครื่นงดอลลาม่าล่าหัวหลวงพี่ทำไงต่อไปครับสึกแล้วอย่ามาเล่นจนหลวงพี่ล้วก็ถีบตไปโนนละวสัเสื้อเผ่นใครเห็นก็ว่าดี ออรพี่เป็งงั้นเจอกันอัล้วบ้ามนายสัตว์ไอ้เหี้ยคนละเรื่องคายแรมเสิร์นเจิ้น6เมษามาเต็มคาราเบลในโรงภาพยนตร์